คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้และก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีความทุ่มเทมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการทำงานบางคนทำงานหนักอย่างเอาเป็นเอาตายหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่งานยุ่งงานหนักงานเหนื่อยทำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นไม่ค่อยจะมีเวลาได้พักได้ผ่อนกันเลยทีเดียวนะครับไพ่ The Devil เป็นไพ่ที่พูดถึงการทำงานหนักการทุ่มเทหรือว่าการมี passion ในการทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะทำงานตั้งใจนั้นเป็นเรื่องดีแต่ต้องระวังในเรื่องของการตกเป็นเครื่องมือของคนอื่นในการใช้เราเพื่อหาผลประโยชน์ในบางเรื่องนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายในเรื่องของการทำงานในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าในดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีไพ่สามคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามามีทั้งโอกาสที่ดีและโอกาสที่อาจจะต้องระวังในเรื่องของการโดนคนฉวยโอกาสหรือว่าคนที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากเรา ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายแต่ต้องบอกว่าจะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาด้วยเช่นกันในเรื่องของการทำงานการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันครับในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่ The World นะครับไพ่ใบนี้พูดถึงความสำเร็จครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่ตั้งใจจะสำเร็จได้ด้วยดีครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในเรื่องของการทำงานในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้นะครับต้องบอกว่าหลายๆท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลไปติดต่องานหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบหรืออาจจะมีการได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันกับคนเกิดวันพุธกลางวันบางท่านด้วยนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ บอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าธุรกิจเนี่ยมีเกณฑ์ได้ขยับขยายออกไปเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายครับส่วนคนค้าขายจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการโดนลูกจ้างยักยอกนะครับหรือว่าเอาเปรียบในเรื่อง การทำงาน บางสิ่งบางอย่างของคนเกิดวันพุธกลางวันที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันก็ต้องรอบคอบนะครับใส่ใจในเรื่องของการทำบัญชีนะครับดูแลในเรื่องของตัวเงินให้ดีด้วยนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ดวงการงานจะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งเรื่องดีนะครับแล้วก็เรื่องที่จะต้องระวังในเรื่องดีเนี่ยต้องบอกว่าการงานมีเกณฑ์สำเร็จและมีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าและความก้าวหน้านี้จะเป็นบันไดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาแต่สิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของการโดนหลอกการโดนโกงหรือเข้าไปพัวพันกับการกระทำผิดบางอย่างโดยไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆหรือจะเซ็นอะไรก็ตามดูให้ดีอ่านเอกสารให้รอบคอบด้วยคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับ สำหรับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับใครที่กำลังตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไปเรียนต่อต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปนะครับส่วนใครที่กำลังหางานสมัครงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างวันหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพุธกลางวันครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ต้องบอกว่ามีไพ่อัศวินแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวแต่เป็นลักษณะของการหาง่ายใช้เก่งนะครับคือหาเงินเนี่ยฉลาดในการหาเงินนะครับเก่งหาเงินนะครับแต่มีเข้ามาเท่าไหร่ใช้หมดอันนี้คนเกิดวันพุธกลางวันต้องระวังให้ดีในเรื่องของการเก็บเงินในเรื่องของการเก็บออมในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้มักจะเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยอยู่หรือเก็บเงินกับตัวได้ไม่นานนั่นเองก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไประวังด้วยนะครับไพ่สามดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการลงทุนจะลงทุนอะไรต้องดูให้ดีรอบคอบให้มากระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงระวังในเรื่องของการโดนเบี้ยวหนี้นะครับให้ใครยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ต้องผิดใจกับคนในเรื่องเงินครับไพ่ The Chariot นะครับหรือว่าไพ่รถม้าศึกนะครับไพ่ขุนศึกใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุนะครับที่จะต้องเดือดร้อนในเรื่องเงินเพราะบริวารเป็นเหตุนะครับหรือเรียกได้ว่าคนอื่นเนี่ยนำความเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้คนเกิดวันพุธกลางวันนะครับจะต้องระวังให้ดีรวมถึงในเรื่องของการอย่าไปค้ำประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะมาจากยานพาหนะนะครับค่าใช้จ่ายที่จะเข้ามาแบบที่คุณนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันจะมีความโชคดีมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินครับมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานั่นหมายความว่าการมีแจ็คพอตใหญ่การมีข่าวดีการมีเรื่องน่ายินดีในเรื่อง เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองของมีค่าหรือมีโชคลาภเข้ามาเกิดขึ้นได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายไพ่แปดถ้วยจะพูดถึงการมีโชคลาภระหว่างการเดินทางไพ่ The Chariot จะพูดถึงการมีโชคลาภนะครับได้ระหว่างการเดินทางก็ดีหรือได้โชคลาภมาจากแดนไกลก็เป็นได้เช่นกันนะครับคำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับแนะนำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นทำบุญกับสัตว์สี่เท้านะครับหรือว่าทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับโชคลาภเป็นสิ่งที่เรานั้นกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับเมื่อถึงเวลาก็จะมาเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นหมั่นทำความดีสะสมบุญบารมีเข้าไว้นะครับและเมื่อถึงเวลาโชคลาภก็จะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราอย่างแน่นอนครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างวันหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีไพ่สองเหรียญครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวนะครับหรือว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ต้องระวังให้ดีนะครับไพ่ Justice นะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับ หรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรมนะครับรวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะตับและไตนะครับไพ่แปดเหรียญซึ่งจะสัมพันธ์กันนะครับจะพูดถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับหรือว่าโรคที่มาจากการนะครับนั่งทำงานนานๆก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันดูแลสุขภาพให้ดีใครที่ไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพก็อย่าลืมหมั่นตรวจสุขภาพบ้างนะครับ เอาละครับ ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับ มาดูกันที่เรื่องสุดท้าย นั่นก็คือดวงชะตาความรักครับ วันหนึ่งจนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีไพ่สิบดาบครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ส่งพลังงานด้านลบ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครับ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุต้องทุกข์ใจ หรือมีเหตุให้ต้องเสียใจ เพราะความรักนะครับ ใครที่นะครับทะเลาะกับคนรักในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลงไป ใจเย็นๆค่อยๆคิดนะครับ ประคับประคองความสัมพันธ์ไว้นะครับ หรือหากคิดว่านะครับ ตัดสินใจดีแล้วจะไม่เสียใจก็ค่อยตัดสินใจลงไปนะครับไพ่ห้าเหรียญจะพูดถึงการอับโชคในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ เรามักจะมีพลังงานด้านลบมาสนับสนุนการตัดสินใจทำให้การตัดสินใจของเรานั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ หนึ่งจนถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ให้ระวังจะมีปัญหาทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยากที่จะเดินต่อไปได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันครับ หรือว่ามีเหตุให้ต้องผิดใจกับคนรัก มีเหตุทะเลาะเบาะแว้ง เกิดความขัดแย้ง มีเรื่องให้ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักเป็นเหตุนะครับ ไพ่เดอะมูนจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเตือนว่า คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเหตุที่จะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักครับ ส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่เปิด คิดจะรักใครชอบใครยังไม่สมหวังยังไม่สมใจครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ ได้พบได้เจอความสุขความสบายใจที่ตามหาก็แล้วกันนะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่เป็นพลังงานด้านลบก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นรับฟังอย่างมีสตินะครับแล้วก็ใช้ปัญญาในการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอ คนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ และก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองครับ บุญรักษาเทวะอวยพร คนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ